เราทำแจกันจิ๋วกันนะคะ แจกันจิ๋วก็จะเป็นไซส์นี้ เป็นไซส์นี้นะคะ แจกันจิ๋ว ลูกค้าอยากได้ดอกไม้โทนสีขาว โทนสีฟ้าขาว เอาฟ้านำนะคะ ฟ้าขาวนะคะ เราก็จะทำให้แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจอัดแล้ว แต่ว่าแบบทำใกล้เสร็จแล้วก็เลยเอานึกขึ้นมาได้ว่าอ้าวตายแล้ว ยังไม่ได้อัดคลิปเลย อันนี้ก็เรียกว่าผู้ชราภาพนะคะ แบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นยิปโซเซฟิล่านะคะ สีขาว ใช้สีขาวกับสีฟ้า เนื่องจากคือบางคนก็จะแจ้งสี คือเราทำตามสีของลูกค้า แล้วแต่ว่าเขาจะใช้สีอะไร เขาอยากได้สีขาว สีเขียว สี ก็เรียกว่าน่าจะกันห้าสีอะไรเงี้ย อย่างของคุณยายที่อยู่จังหวัดอะไรนะ เดี๋ยวก่อน จำจังหวัดไม่ได้อะ คุณยายเขาสั่งเป็นดอกกุหลาบสีแดง ไม่ได้ ตอนแรกเขาจะเอาสีแดง แต่ว่าพอทำไปทำมาแล้วแบบเหมือนเขาเปลี่ยนใจเป็นดอกกุหลาบห้าสีนะคะ ก็ทำแล้วก็จัดให้เขา จัดให้เขาก็คือเขามีแจกันอยู่แล้ว เขาจะไปใส่ในแจกันของเขานะคะ ก็ใครมีงานก็จ้างงานได้นะคะ หมายถึงว่าทำร้านกาแฟ ทำร้านขนมน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย แจกันไซส์เนี้ยสำหรับโต๊ะวางขนมน่ารักน่ารัก สำหรับร้านที่แบบเล็กๆ ร้านไอติมอะไรเงี้ย ประมาณนี้ เดี๋ยวเราให้ดูตอนเสร็จเนาะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแจกันจิ๋ว ความสูงประมาณคืบหนึ่ง ความสูงประมาณคืบหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้า แต่เดี๋ยวเราอ่ะจะทำแจกันพูดอย่างเงี้ย ไซส์ขนาดนี้ ไซส์เล็กขนาดประมาณนี้นะคะ ก็ใครสนใจอยากได้สีอะไร เม้นต์มาไว้ตรงช่องที่เป็นคอมเมนต์นะคะ อยากได้สีอะไรแล้วเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ อาจจะไม่ได้ดูทุกขั้นตอน เพราะว่าบางทีแบบมันก็เรียกอะไรนะ ด้วยความแบบเคยนั่งทำงานคนเดียวซะส่วนใหญ่ แล้วต้องมานั่งอธิบายว่า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ใส่นี่เข้าไปนะ อ่ะ สี่ ใส่นี่นะ ห้า ใส่นี่นะ บางทีมันก็แบบด้วยความแบบรีบลนของเรานะคะ อันนี้สีฟ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดู ประมาณนี้จ้า อยากได้อะไรเม้นต์มา